สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการล้างบล็อกสกรีนนะครับ หลังจากเราสกรีนข้างเสร็จแล้วนะครับ บล็อกเราก็จะ เลอะไปด้วยสีนะครับ เราก็จะล้างนะครับ เศษฟองน้ำซับนะครับที่เราทำบ่อรถยนต์แล้วมัน เหลือนะครับ เทน้ำยาลงไปนะครับ เช็ดหน้าก่อนนะครับ หน้าบล็อกนะครับไม่ใช่หน้าผม ทิ้งนะครับ เอาตัวใหม่ ตัวนี้เช็ดหลังนะครับ ตามด้วยผ้านะครับ ไม่มีผ้าก็ถอดเสื้อนะครับเช็ด เป็นผ้าอะไรก็ได้นะครับ เศษผ้าดิบก็ได้นะครับ เช็ดหน้าเช็ดหลัง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยกขึ้นดูแล้วก็ส่อง มองทะลุก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ